จังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ณอ่างเก็บน้ำกุดเมืองฮาม วันนี้ครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำกุดเมืองฮามบ้านกุดเมืองฮามหมู่ที่ห้าตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างกว้างขวาง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจ ผู้นำส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งภายในงานมีการพัฒนาพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำการปลูกต้นไม้และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสร้างจิตสำนึกในการดูแลพื้นที่สาธารณะร่วมกัน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจทำความดีเพื่อสังคมพร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่อง ชัดชัย พรหมาสถ่ายภาพสุวิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน